ก็กลับสวัสดีต่อจากตอนที่แล้วนะครับผมก็ วัยรุ่นอินโดนะครับใครอยากจะ แต่งทรงวัยรุ่นอินโดนะครับก็วันนี้ผมก็ รีวิวต่อ จากตอนเดิมครับสั่งขา ขายึด กระจกมานะครับก็ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ตอนแรกก็คือสั่งมาแล้วจะจะรีวิวนะครับว่าจะใส่ยังไงแต่ว่ามันยังใส่ไม่ได้นะอุปกรณ์มันไม่ครบนะครับ นี่นะครับมันก็เป็นประมาณนี้นะ สั่งมาจาก Lazada เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นขายึดกระจกนะครับผม ไอตัวนี้ก็สามารถคลายและสามารถยืดให้มันยาวได้นะครับ มันจะมีน็อตอยู่ สองตัวนะครับนะครับ จะเป็นหกเหลี่ยม อยู่สองตัวนะครับ มันสามารถคลายแล้วยืดออกมา เพื่อยึดกับกระจกนะครับมันก็ตัวนี้มันก็จะแถมหกเหลี่ยมมาด้วยนะ หกเหลี่ยมมันจะอยู่ในนี้ นี่เอาไว้คลาย คลายออก เพื่อตอนเราใส่ยึดนะครับ ทีนี้คือจะรีวิวตั้งแต่วันที่ของตัวนี้มาแล้วแต่มันใส่ไม่ได้ไงขาขาตัวเนี้ย ตัวนี้มันต่ำนะครับผมจะเอาไปใส่ปลาวาฬครับแต่พอดีนะ มันติดมันติดตรงข้างหน้ามันก็เลยใส่ไม่ได้แล้วทีนี้เราก็ต้องสั่งของมาอีกสั่งขา ขายกมันมาอีก อีกรอบนึง ผมก็สั่งมาแล้วล้อของประมาณสามวันนะมันก็จะมีขายกกับ ตัว ตัวใส่มือถืออะ ใช่ตัวใส่มือถือล็อกกับตัวนี้นะ ก็ตอนนี้ก็ประกอบเป็นนั้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ตอนแรกสั่งมาคือ ซื้อแต่ตัวนี้มาไงมันใส่ไม่ได้ไง ก็เลยสั่งเพิ่ม สั่งขา ขายกมานะครับ แล้วก็ ตัวติดกล้องโทรศัพท์ ก็สามารถหมุนได้ แน่นตัวเนี้ยเป็นเหล็ก สั่งมาจาก Lazada ที่เดิม ตัวนี้ก็ Lazada เหมือนกันครับ แต่มันซื้อแยกมา ตอนแรกสั่งตัวนี้มาแต่ว่ามันใส่ไม่ได้นะ ติด ก็เลยต้องไปซื้อตัวยกขึ้นมานะครับ ซื้อตัวยกขึ้นมา ก็สั่งมาจาก Lazada เหมือนกันนะครับ ก็ได้สติกเกอร์มาด้วย ตัวยกนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆทำนะครับ ก็ ผมใส่ปลาวาฬ แอล อี ดี นะ ก็ขันออกมาได้เลยนะ ขันตรงนี้ แล้วก็เอาตัวรองใส่ แล้วก็ตัวนี้วาง ตัวนี้มันจะสามารถขันน็อตได้นะ คือรถแต่ละรุ่นมันไม่เท่ากันนะครับ มันก็จะสามารถยืด ยืดยาวได้ ตามที่ต้องการนะครับผม ก็ขากล้องนี่ก็ร้อยกว่าบาท ตัวนี้ก็ ไม่เท่าไหร่นะ น่าจะประมาณ สองร้อยหรือเท่าไหร่ ไอตัวนี้คู่นึงนะ ซื้อขาแยกเนี่ย ขายกตัวเนี้ย คู่ละร้อยกว่าบาท มันจะมีเป็นแบบ โอ้ เสียงรถดังว่ะ แถวนี้แม่งเถื่อน มันจะเป็นแบบอลูมิเนียมนะ มันจะเป็นมันขานี้เลย มันจะแพงกว่าตัวนี้ แต่ตัวนี้เป็นเหล็กนะ ก็ว่าแข็งแรงดี โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยว ติดเอาไว้ติดกล้องนะครับ โกโปร เตรียมพร้อมครับ ก็ค่อยเติมไปทีละนิดครับ